กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมนะกับผมเจ็บนะครับนะ <laughs> วันนี้นะครับ ก็แหมเรามา หลุดกรอบหน่อย <laughs> นะครับนะก็เรามาเซิร์ฟนอกกันนะครับเป็นเซิร์ฟไมโครวอยนะครับผมนะก็ ดูซิว่ามันมีอะไรมั่งนะครับของใหม่นะครับผมนะก็อยากจะรู้จริงๆว่าไอ้เซิร์ฟนี่มันมีของอะไรบ้างนะครับนะครับก็มาเปรียบเทียบกับของไทยกันนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในพาซ่าที่1,000 1999ผมโอ้โหพาซ่าเยอะมากไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดไหนแต่นี่ง่ายๆว่าเยอะสัสๆนะครับผมไม่มีใครอยู่เลยไม่เป็นไรครับผมนะ ก็มาเริ่มเลยครับเริ่มหน้าตัวละครนะครับตัวละครมีทั้งหมด5ตัวนะครับผมมีเจ้านี่ด้วยนี่ครับไอ้หนุ่มเกียร์นะครับผมนะแต่ผมจะไม่เอานะครับผมจะเอาตัวนี้นะครับนะนากิ <laughs> ไอ้ตัวนี้มันก็เคยมีอยู่แล้วแหละครับในบ้านเรานะครับผมนะแต่ยังเป็นช่วงแฮปออนไลน์ใครเคยเล่นแฮปออนไลน์นี่น่าจะรู้นะครับนะว่าตัวนี้นี่เกรียนมากนะครับและผมก็เคยเล่นนะด้วย แต่ตอนนี้เป็น toywars แล้วมันก็เลยมีแค่4ตัวครับผมก็คือ Alex MC80 Ticket และ Sunny อะไรเนี่ยแหละครับผมนะ เรียกฉบับบ้านเราเลยนะครับผมนะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะมาดูเริ่มแรกครับของในร้านเริ่มแรกก็มาที่ นี่คือสร้างห้องนะครับมาดูโหมดก็ยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนบ้านเราเลยนะครับ Free for all item map ชิงแบตนะครับนะแต่ว่าชิงแบตนี่อยากรู้จริงๆว่ามีกี่ด่านปุ๊บ โอ้ ชิงแบตนะครับก็มันมีโอ้โหเยอะเลยครับ เหมือนของเราเป๊ะเลยไม่ใช่ไม่เหมือนของเราคือมันมีหมดเลยครับผมยกเว้นเนี่ยครับด่านชายหาดนะครับผมซึ่งบ้านเรายังไม่มีนะครับนะ บ้านเรามีแค่3ด่านเองครับผมก็คือ ด่าน ด่านเนี่ยด่านรถนะครับด่าน ปราสาทนะครับแล้วก็อะไรอีกนะอีกด่านหนึ่งเลยนะด่านใหม่อ่ะ เนี่ยด่านนี้ครับผมนะ ก็มันมีแค่3ด่านเองนะครับสำหรับบ้านเรานะครับอยากให้ GM นี่ช่วยเอาด่านพวกนี้กลับเข้ามาด้วยนะครับอยากเล่นเหลือเกินนะครับผมนะอาวุธยังเหมือนเดิมนะโอเคนะครับก็ยังมี ด่านใหม่นะครับก็คือด่านชายหาดนะครับผมนี่ครับก็ ถือว่า บ้านเรายังไม่มีนะครับนะเสียใจด้วย <laughs> นะครับนะแล้วก็มาดูที่ร้านค้าดีกว่าครับร้านค้านี่ไม่รู้ว่าจะเยอะ ประมาณไหนนะครับผมแต่รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้จะไม่มี log on ปุ๊บรับของปั๊บนะครับนะก็เสียใจด้วยนะครับนะ มีใครไหมไม่มีโอเค มาดูของดีกว่าในร้านค้านะครับก็มีนี่ครับมือตบนะครับผมนะใช้เงิน RT นะครับหรือว่าบ้านๆเราเรียกว่าเงิน point ละกันนะครับนะ ก็ พลังโจมตีนะครับนี่ครับก็ประมาณสัก 1770 นะครับผม ส่วนวิ่งนะครับก็ ประมาณ 650 นะครับ พลังก็ 590 นะครับ แล้วก็ระยะใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้น่าจะใช่นะ ก็ 490 เนาะ ใช่ไหมอ่านผิดอ่านถูกเลยขออภัยด้วย ถ้าถูกนี่ดี มีร่มด้วยนะครับ นี่ร่มฮารุโหดใช่ไหมล่ะนะมีร่มด้วยนะครับ ไม้นะครับ ไม้กระบองนะครับผมนะ ก็แล้วก็ดินสอแดงครับ ดินสอแดงนี่บ้านเรายังไม่มีเลยนะครับนะโอ้โหเสียใจครับนะมาดูเรื่องของ ปืนนะครับปืนนี่ครับ เยอะเลยครับ เยอะเลย และนี่ใช้เงิน point ด้วยนะครับนะ ก็คือปืนกลไม้นะครับผมนะบ้านเราก็น่าจะมีนะครับนะแต่ว่ายังไม่มีขายครับ ไม่มีในตู้สุ่มด้วยนะครับ ผมก็เสียใจไปนิดนะครับนะ แล้วก็ปืนนี้นี่ บ้านเรานี่ยังไม่มีเลยนะเนี่ยเป็นปืนอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกนะครับนะเดี๋ยวขอมาดูกันก่อนนะครับ อัตราการ reload นะครับหรือ reload ประมาณ 250 ครับผมโอ้ ปืนเท้ายัง reload เร็วกว่านี้อีกนะครับนะพลังนะครับก็ 405 นะครับนะแล้วไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ย น่าจะประมาณพลังโจมตีมั้งไม่รู้นะ กระสุนก็ประมาณ 25 นัด 50 นัดช่างมันเถอะนะครับนะก็ลองดูกันเองแล้วกันนะครับผมมา ชักกันนี่ครับปืนเป็นปืนเสือ <laughs> ปืนรูปเสือนะครับผมนะ ก็มีเหมือนกันนะครับ มีขายนะครับ ใช้เงิน point ในการซื้อนะครับผมนะเงิน point เหรอเนี่ยโอ้ชีวิต ส่วนนี้คือปืน hunter นะครับ hunter เลยนะครับนะ hunter นะครับ reload speed นะครับ150นะครับผมซูมความเร็วการซูมก็คือ500นะครับ พลังโจมตีประมาณ 2,150 นะครับผมนะ โอเค Get Link นี่ครับปืนนี้ผมเคยซื้อแล้วนะครับ ปืนแบบเนี้ยเนี่ยแล้วก็มีด้วยนะ ผมซื้อแบบถาวรนะเนี่ย <laughs> นะครับ เป็นปืนประมาณ 120 นัดนะครับผมส่วน Reload Speed นะครับ Run Speed นะครับ ก็คือความเร็วการวิ่งนั้นประมาณ 540 ส่วนเจ้านี่นะครับน่าจะเป็นความเร็วการวิ่งเนาะน่าจะใช่นะ ประมาณ 930 พลังก็ 720 นะครับผมเป็นต้นนะครับนะ บาซูก้านี่ครับปืนนี้นี่บ้านเรายังไม่มีเลยทรงประหลาดเหลือเกินนะครับนะ ก็ พลังโจมตีประมาณ 1,313 นะครับผม นะแล้วก็อย่างอื่นนี่อ่านไม่ออกแล้ว <laughs> ลืมภาษาอังกฤษนี่ผมตกนะครับ เข้าใจด้วย และปืนนี้ครับปืนนี้ โอ้โห ปืนนี้ไม่ค่อยอยากได้นะเนี่ย แต่ว่าพลังนี่แรงนะ พลังก็ประมาณ 1,600 นะครับนะ Reload Speed นะครับ ก็คือความเร็วการ reload นะครับนะ หรือว่าเปลี่ยนกระสุนนี่แหละ ประมาณ250 นะครับผม ถือว่าช้าครับ ช้าครับ มา โอเค ไปที่ชุดเซ็ต เนี่ย ชุดนี้อยากได้อะเนี่ย โอ้ย โอ้ นะครับ ใช้เงิน point กับอันนี้ครับ อันนี้ชุดเป็นชุดโรงเรียนเนี่ย อยากได้นะครับนะ โอ้ซื้อได้ก็ดีสินะ มีถาวรไหมโอ้มีถาวรด้วยดีเลยเนี่ย แต่ว่าถ้ามีนี่บ้านเราเข้ามานี่ผมซื้อเลยนะ จริงๆครับ ถ้าชุดนี้เข้ามานี่ผมซื้อเลย อยากได้มากชอบมากด้วยนะครับ run speed นะครับ แล้วก็มีบวกเลือดด้วยนะครับ ให้เลือกเอานะครับ run speed หรือว่าความเร็วการวิ่งประมาณ 6% ส่วนบวกเลือดประมาณ 240 นะครับผม ส่วนเนี่ย ก็เป็นชุดบิกินี่สีม่วงเนาะสีน้ำเงินเลย โอ้ช่างมันเถอะ ความเร็วการวิ่งก็บวก 8 นะครับ HP นะครับ หรือว่าบวกเลือดนั้นประมาณ 320 นะครับ ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ ส่วนเจ้านี่มีอะไรไหมเนี่ย ทรงผม นี่ครับ โอ้โห มีเยอะมีแยะเลยนี่ครับ บางตัวนี่บ้านเรายังไม่มีเลยนะ จริงๆครับผมเนี่ย โอ้อยากได้ครับ โอ้ยเห็นแล้วอยากจะถามมาสิครับว่าทำไมบ้าน เฮ้ย ไม่ใช่สิ พูดเกินไปแล้ว คือโอ้ยอยากให้บ้านเรามีแบบชุดเยอะๆนี่แบบนี้จังนะครับ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ถ้าอยากให้มีเยอะนะครับ ก็ช่วยเติมเงินเกม toywars เยอะๆนะครับ GM จะได้ไปซื้อของพวกนี้มาให้พวกเราได้ใส่กันนะครับนะ ก็ขอร้องแล้วกัน ส่วนใบหน้านั้นยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ อันนี้อะไร โอ้โห นี่ครับชุด นี่ โอ้ชุด น่าจะเป็นชุดช็อกโกแลตนะ โอ้โห อยากได้อะสวยงามอะนี่ครับ ชุดพยาบาล แล้วก็ชุดนี้นี่มีโปรโมชั่นนะเนี่ย มาเป็นโปรโมชั่นนะเดือนที่แล้วอ่ะเดือนธันวานะครับผม ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับนะ เยอะนะ เยอะเยอะ กระโปรงไม่มีอะไรเลยครับ นี่ครับ ส่วนขา ก็ โอ้โห มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ใช้เงิน cash นะครับในการซื้อนะครับผมนะ ส่วนเจ้าเนี่ยของมาใหม่เลย ใช้เงิน point นะครับนะ แล้วก็ถุงมือก็นี่ครับ ดูเอาเองนั่นกันนะครับผม รองเท้าปึ๊บโอ้โห ใส่ครบเซตแล้วน่ารักขึ้นเยอะเลย <laughs> ใช้เงิน point เหมือนกันครับผมนี่ครับ แล้วก็มีโหรองเท้านะครับ รูปกระต่ายด้วยนะครับผมนะ บวก run speed ก็คือว่าบวกวิ่งด้วยนะครับ 1%ครับผมนะ มาดูเจ้านี่ครับ หน้ากากนี่รูปกวางเรนเดียร์หรืออะไรเนี่ยโหกระต่ายมั้งเนี่ยนะครับนะโอ้ใส่แล้วน่ารักมากนะครับปึ๊บสาวแว่นสาวแว่นนี่ ไม่เข้ากันเลย <laughs> นะครับผมนะมีนี่ครับปีกด้วยครับปีกบ้านเรามีไหมน่าจะมีเนาะไม่รู้อะครับ แต่เจ้าแต่ว่านี่ไม่น่าจะมีนะ โอเค ส่วน เอาไว้ประดับของประดับนะครับ ไว้ตรงหน้านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากกระต่ายกล้องส่องทางไกลอะไรแบบนี้เป็นต้น ไอเทมนี่เยอะเลย มีโหเยอะแยะมากนี่ครับ นี่ครับกล่องสมบัตินะครับ มันมี ปืนนะครับ ปืนโคล่านะครับ ผมเงินนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่บวกนะครับ ผมมีดาบด้วยดาบอะไรไม่รู้นะครับ ไม่เคยเข้ามาในบ้านเรา ปืน Starship ปืนบาซูก้านี่นะครับ sniper นะครับ หรือว่าปืน snipe นะครับ ผมมีเงินด้วยนะครับนะโอ้รวยเละเลยนะครับนะ แล้วเจ้านี่ไอ้นี่แหละนี่แหละนี่อะไรดินสอโอ้ดินมีดินสอด้วยดินสอโอ้ เยอะเยอะกล่องสมบัติมันเยอะ นะครับนะอันนี้ดินสอ ส่วนนี้คือดาบคาตานะนะครับผมนะ reset อะไรพวกนี้นะครับผมนะแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น แบตเตอรี่บวกนะครับนะซื้อแบตเตอรี่มาค้อนนี่ครับบ้านเราเหมือนกันเป๊ะเลยแต่มีบางอันที่ยังไม่มีในบ้านเราเนี่ย <laughs> มีคูปองด้วยนะครับผมนะ อันนี้น่าจะเป็น อะไรวะเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันบ้านเรายังไม่มีเนาะบ้านเรายังไม่มีโอเคมีอะไรอีกไหม ไม่มีหมดโตดมาคูปองนะครับคูปอง ลูซี่นั่นไงยังมีนะครับนะลูซี่ ปืนโอ้โหปืนเทพนะครับนะอุ้ย มีปืนเลเซอร์ด้วยอ่ะ ปืนเลเซอร์เยสนะครับ เยสเคด้วย ใช้คูปองประมาณ35 40 45ครับผมนะโอ้โหปืนเลเซอร์ ทำได้ลงคอจริงๆโอ้ถ้ามีนี่แจ่มเลย <laughs> ซื้อเลย ส่วน shotgun นะครับหรือลูกซองนะครับก็มีแค่ปืนแบบ ปืนธรรมดาปืน ADV อะไรเนี่ย K9 เนี่ยช่างมันเถอะนะครับประมาณ 10 นะครับผมใช้คูปอง10ใบกับปืนเนี่ยครับผมนะก็100นะครับ1ใน7เทพครับผม ส่วนสไนมีแค่อันเดียวแล้วก็มีอันเดียวแล้วแหละบ้านเรามีอันเดียวใช่ไหมล่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับผม Get Link บ้านเราของผมมี Get Link อยู่แล้ว <laughs> ก็75ครับผมเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม นี่ครับของเราก็มีครับผม <laughs> เนี่ย status ก็เหมือนบ้านเรานี่แหละครับนะก็ดูกันเอาเองครับผมซีอูดนี่ซีอูด ก็มีครับนะ ก็ลองดูแล้วกันชุดเซตเหมือนเดิมนี่ครับของบ้านเราครับเข้ามาแล้วนะครับนี่ อะไรนะอาโอมิอะไรเนี่ยแหละนะครับผมนะแต่ว่าทุเรศนะ <laughs> ไม่อยากใส่ครับผมไม่สนใจครับนะ มีอะไรอีกไหม ต้องดูให้หมดต้องดูให้หมด หมดโอเคร้านค้าเกลี้ยงแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว มาดูตู้สุ่มกันดีกว่าครับตู้สุ่มมีอะไรบ้างปึ๊บนั่นไงนั่นไง มีให้เลือกด้วยนะว่าจะสุ่มแบบ point หรือว่าจะเป็นแบบ cash เลือกเอาแต่ว่ามาดูของ cash ก่อนอันนี้เป็นของ cash นะครับเอ้ยอันนี้เป็น point อันนี้คือของ point นะครับ ชุดไอ้หนุ่มเกียร์นั่นก็มีเนี่ยครับผมนะก็ลองดูชุดนักฟุตบอลน่าจะเป็นชุดนักฟุตบอลนะครับผมเป็นต้นนะครับ แล้วก็มีปืนโหสารพัดปืนเลยล่มฮารุโหดนะครับปืนอะไรเนี่ย Green Master Green Monster นะครับหรือว่าปืนเขียวปีศาจ <laughs> แปลมั่วๆไปเลยนะครับนะแล้วก็มี ลูกช็อตปืนช็อต Gatling อะไรพวกนี้ก็ดูกันเอาเองนะครับถาวรนะครับผมนะ แล้วก็ชุดของอเล็กซ์นะครับเอาอเล็กซ์เลยจะได้ไม่ต้องงงกันนะครับถ้าใครเล่นเซิร์ฟไทยเนี่ย นะครับก็น่าจะเป็นชุดอะไรวะเนี่ย มันชุด แบบชุดจีบสาวอะไรเนี่ยแบบอิตาเลียนน่ะเนาะช่างมันเถอะครับผมโอ้ของ point มีแค่นี้นะครับคือ3อย่างเองครับผมมาดูของ cash นะครับของ cash อันนี้เป็นเงิน cash นะครับเงิน cash นี่โอ้โห ดูดิ มีชุดเซ็ตนะครับขั้นเทพนะครับปืนเทพของเทพเทพเทพ มีแบบ1วันนะครับผมนะ1วัน7วันและถาวรไปเลยนะครับใครโชคดีนี่ ได้ถาวรนี่ดวงดีก็เอาไปเลยครับผมนะส่วน MC80 เป็นชุดโอ้โหเป็นชุดเกรดสีน้ำสีแดงครับสีแดงนะครับนะมีแบบบวกเลือดโอ้โห640นะครับกับ run speed อีกบวก16ใครใส่นี่โอ้โหคือถ้าใส่ชุดนี้นะ ตี2ทีถึงตาย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแต่ยกเว้นลูซี่นะลูซี่นี่ 3,000 เยอะ ลูซี่ก็ยังได้เปรียบนะ มาดูชุดของ ไอหนุ่มเกียนนะครับหนุ่มเกียนก็เป็นชุดแบบ ชุดหิมะนะแบบตุ๊กตาหิมะนะครับผม หิมะไม่ใช่ละ นะครับนะก็มีแบบสี น่าจะเป็นสีน้ำเงินเนาะกับสีแดงนะครับก็เลือกเอามี30วัน7วันนะครับผมนะโอ้มีค้อนด้วยโอ้โห ร้ายกาจครับร้ายกาจมาก นะครับนะแล้วก็มีถาวรนะครับผมนะก็ ลองดู นะครับนะ มาดูทิกเก้นโอ้เหมือนของบ้านเราครับ บ้านเราครับ บ้านเราก็มีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูหรอกเนาะ ใช่นะ ส่วนซันนี่ของเราเหมือนกันเป๊ะเลยครับเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับนะ ส่วนโอ้นี่ก็ปืนคริสต์มาสนะครับผมนะบ้านเราก็มีแล้วครับผม ส่วนอเล็กซ์ชุดนี้ไม่มีครับผมน่าจะเป็นชุด แจ็คเก็ตนะครับแจ็คเก็ตหมวกก็เป็นหมวกแบบหมวกผมแหลม <laughs> นะครับผมมีถาวรนะครับ7วันนะครับผมนะ เป็นต้นเนาะ ใช่ไหม7วันใช่มี7วันเนาะ7วันเหรอช่างมันเถอะมีถาวรแหละเนาะ โอเคมาดู MC80 แม่มีชุดอะไรวะเนี่ย ชุดอะไรเนี่ยแปลกๆนะเนี่ย มันเหมือนชุดอะไรนะ แปลกๆงงๆ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับนะน่าจะเป็นแบบ อะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าบ้านเราก็ไม่มีเหมือนกัน นะครับก็ดูเอาเองแล้วกันเนาะแต่มันจะเยอะขนาดไหนวะเนี่ย เยอะใช้ได้เยอะใช้ได้นะครับนะบาซูก้า โรบอนติกมีไวซ่าด้วยนี่ครับปืนไวซ่านะครับ เรียกแบบบ้านๆเราด้วยปืนไวซ่านะครับผมนะก็มีเหมือนกันครับผมแต่ว่าเซิร์ฟนอกนี่เขาจะเรียกชื่ออื่นนะครับนะ มีสไนส่องสัตว์ด้วยใช่ไหมไม่ใช่นะครับนะไวซ่าแหละบ้านเราโรบอนติกก็มีครับผมถาวรซะด้วยนะฮะ เก็ตลิงก็มีปืนแบบโหปืนอวกาศนะครับผมนะโอเคคือเรียกง่ายว่าปืนแบบทรงประหลาดๆนี่เซิร์ฟนอกมีนะครับมีนะครับมี นะครับชักกันลูกซองปืนอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นนะครับ อะไรเดดเมทัล ความอ๋อปืนนี้เมทัลอุ้ยไม่ใช่ดิ เมทัลโอ้เป็นนี่น่าจะเป็นปืนใช่ปืนล็อกเนาะชาวล็อกทุยไม่ใช่ครับผม Play the song of Die <laughs> อะไรวะเนี่ย เพลงแห่งความตายโอ้ช่างมันเถอะแต่ว่าน่าจะเป็นแบบปืนแบบสำหรับชาวล็อกนะครับผมไม่ต้องห่วงครับถ้าเข้ามานี่ผมเอาเลยนะเพราะผมเป็นชาวล็อกครับผมไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อน่าจะเป็นปืนนะครับไรเฟิลนะครับผมทรงประหลาดประหลาดอีกแล้วนะครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เดี๋ยวขอมาดูเจ้านี่ก่อนแล้วกันนะครับผมพลังก็389นะครับนะ reload ประมาณ430นะครับผมกระสุนก็770นะครับ70 70เนี่ยโอ้ยงงนะครับส่วนนี้ก็คือ อะไรวะเนี่ยโอ้โหไมค์ครับไมโครโฟน เป็นถ้าเคยไปดูคอนเสิร์ตนะครับจะมีไมค์เนี่ยแหละครับนะเอาไว้เสียบไมค์นั่นแหละ เอามาตีอย่างเนี้ย <laughs> นะครับผมนะ โอ้เนาะ ถ้ามีบ้านเราก็ดีเนาะโอเค อะไรเนี่ยมีอีกแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นปืนช็อตนะครับผม ปืนอวกาศอีกแล้ว <laughs> นะครับทรงประหลาดประหลาดชักกันก็มีนะครับผมนะไรเฟิลก็มีครับผมนะโอ้โหมันจะมีอะไรขนาดไหนนั่นไงปืนน้ำแข็งปืนน้ำแข็งก็มีด้วยโอ้โหเจริญครับ <laughs> ชุด ทิกเก้นก็จะเป็นชุดแบบ พูดหิมะมั้งหิมะอะไรพวกนี้นะครับหิมะ <laughs> นะครับสีดำนะครับผมนะมี7วันกับถาวร ส่วนใครดีเอ้ยไม่ใช่ อเล็กซ์นะครับผมก็เป็นชุดน่าจะเป็นชุดทหารนะครับทหารนะครับผมเป็นต้น นะครับนะอันนี้น่าจะเป็นชุดของ ทิกเก้นนะครับผมนะก็ดูกันไปครับผมน่าจะเป็นชุดสาวล็อกนะครับสาวล็อกแหมถ้ามีนี่ผมเอาเลยนะเพราะผมเป็นชาวล็อกครับผมไม่ใช่ครับเอ้ยของเราก็มีนี่ซันนี่ก็มีนี่ซันนี่ก็มีครับชุดชาวล็อกครับก็มีอยากใส่เหมือนกันนะเนี่ย ใส่เมื่อไหร่ปุ๊บเป็นชาวล็อกเมื่อนั้นครับผม ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว ส่วน MC80 อะไรวะเนี่ย ชุดกระบวนการเรนเจอร์อะไรเนี่ย ติงตองเรนเจอร์เนี่ย โอ้ยมาแปลกๆนะครับ มีบวกเลื่อนครับผม 640 run speed ก็บวก 16 นะครับ มีอีก โอ้โห มันจะมีถึงไหนวะเนี่ย โอ้ เหมือนกันครับผมนะ ก็ดูกันไปแล้วกันนะครับผม โอเค โอ้ย มันจะพอหรือยังวะเนี่ย นี่ครับ มีอะไรเนี่ย ชุด จิมมี่ จินนี่ เด็กเกียน โอ้ มีด้วยนะครับผม ของ MC80 เยอะครับ นะ เอาไป Alex นะครับผม ก็เป็นชุด <laughs> แบบชุด ซามูไรนะครับ ชุดซามูไรครับผมนะ เป็นต้น ว่ากันง่ายๆเลย ไปกันง่ายๆครับผม MC80 ก็มีชุดเกราะมูซาชิครับผม จำได้ครับ จำได้นะครับ ชุดนินจาครับผมนะ ก็มีครับผมนะ โอเค MC80 นะครับ โอ้ย ไม่ใช่สิ ทิกเก้น ทิกเก้นก็ชุดนินจาครับผม บิกินี่ครับผม ของทิกเก้นครับ ก็มีครับผม แม่ นะครับ ชุดชายหาดก็มีครับผม โอ้โห มีเยอะ มีเยอะ ชุดเซ็ตทีเดียวเลยอ่ะ ทีเดียวได้เลยครับผม จบเลย โอ้โห MC80 ครับ ชุด เป็นชุดอะไรเนี่ย ชุดปราบผีเหรอเนี่ย น่าจะใช่นะ ไม่รู้อ่ะ ลืมแล้วนะครับ เด็กเกียนนะครับผมนะ ไอหนุ่มอ้วนเกียนนะครับ เป็นชุด อะไรนะ ชุดฮิปโปนะครับ ฮิปโปโปเตมัสครับผม ไม่ใช่ครับผม นากิครับ โอ้โห มีชุดบิกินี่ด้วยครับผม แล้วก็ชุดชายหาดด้วย แหม โอ้ อยากได้ ทั้งหมดเนี่ยอยากได้ โอ้ย ชีวิต โอ้ย รอตารอใจครับ นะ มีครับผมนะ อันนี้เป็นชุดที่มีในโปรโมชั่นนะครับผม โปรโมชั่นในเดือนนี้ครับผมนะ ชุด <laughs> จอมขมังเวทเป็นต้นนะครับ ที่ผมไม่ค่อยอยากจะได้เลยนะครับนะ อยากได้ชุดนี้มากกว่าครับผมนะ นะครับ นะ มีดาบจันทรานะครับ ปืนนะครับผม ปืนอะไรอ่ะ ปืน Immortal เนี่ยครับผม สไนนะครับนะ ปืนโจรสลัดนะครับ สไนโจรสลัด ถังเบียร์นะครับผม ดาบโจรสลัดนะครับผม ปลากระพงนะครับผม MP5 นะครับนะ และเกตลิง ปืน G3A1 ครับผมนะ ปืนนี้ครับ ปืนนี้นี่น่าจะมีเนาะ บ้านเราน่าจะมีเนาะ น่าจะมีนะ ใกล้จะมีแล้วแหละ ปืนเนี้ย ก็จะมี น่าจะมีแล้วแหละ แต่มันจะเป็นแบบโปรโมชั่น ไม่ก็ คูปองเนาะ เอ้ย แคปซูล แคปซูล น่าจะเป็นแคปซูลเนาะ แคปซูล มีแล้วแหละนะ บาซูก้าครับผม นี่ครับ ก็เป็นแบบฮาโลวีนนะครับผมนะ ปืนบาซูก้าฮาโลวีน เก็ตลิงก็เป็นฮาโลวีนนะครับผมนะ โอ้ย หมดหรือยัง โอ้ย อ่ะ ไปเรื่อยๆ หมดสักที สไนครับผม เป็นสไนที่บ้านเรายังไม่มีใช่ไหม ยังไม่มีเนาะ มันจะมีแล้ว โอเค ช่างมันเถอะ มา เดี๋ยวดูที่มีเยอะขนาดไหน โอ้โห เยอะ <laughs> เยอะสัสๆเลย โอ้ยพระเจ้าครับ ทำไมตู้สุ่มนี่มันเยอะจุงเบยครับผมโถเสียใจครับนะ เอาละครับจากนั้นก็มาสำรวจบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่าครับผมมาเดี๋ยวตามผมเดินมั่งปึ๊บมีอะไร อันนี้แคปซูล อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็น ล็อกออนของมั้ง ไม่เป็นต้นเป็นต้นนะครับปึ๊บ นี่คอมพิวเตอร์ครับผม โอ้โห ใช้ Windows อะไรโอ้ย Windows 7 ชัวร์เลย โอ้โหลอกเลียนของแท้ลอกเลียนปั๊บปั๊บนะครับ มี My Computer โอ้โห มีอินเทอร์เน็ตไหมโอ้ มี Google ด้วย โอ้โหทำจะเนียนจริงๆนะผู้พัฒนาเกมนี้นะครับ มีต้นคริสต์มาสครับผมนะครับนะ ออกข้างนอกได้ไหม ออกไม่ได้ครับ ออกได้ไหม ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวลงข้างล่างก่อน ปึ๊บ ลงแล้ว ลงได้ไหม ปึ๊บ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 ไอ้ความจริงตรงนี้น่าจะมี อะไรเนี่ย คอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยตั้งตรงนี้เนาะอันนี้ไม่มีแล้ว ใช่ไหมเออ โหวิ่งช้ามาก ปึ๊บ โดดแล้วครับ เออ พอยังเนี่ย หมดหรือยัง ใครมาเนี่ย ไม่สนใจแล้ว Single Wave สู้กับบอทนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง โอเค Go to lobby นะครับผมนะ มีคนเล่นเยอะไหม มีแค่นี้ครับ ก็คนน้อยเหมือนเดิมครับผม <laughs> ไม่ต่างกันเลยนะครับนะ ส่วนด่านก็ ด่านที่บ้านเรายังไม่มีครับ ก็มีแค่ด่านเดียวแหละครับผม ก็คือด่านเนี้ยครับ ด่านชายหาดครับผม อยากได้นะ อยากเล่นนะ แต่ว่าไม่มีครับผม ช่างมันเถอะครับผม เอาแล้วครับ ต้องขอพอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ ก็โหวันนี้ของเยอะมาก เยอะสัสๆเยอะแบบสุดๆเลยครับผมนะ เอาแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อนครับผมนะ ส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปงาน MOL Last Play แล้วครับนะ <laughs> ไปงาน MOL Last Play ครับผมนะ ไปสนุกสนานเช่นเคยครับผมนะ นะครับ ที่ไบเทคบางนาครับผมนะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อปืนครับ ปืน Point Blank เนี่ยแหละมาเล่นนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้คงจะไม่ได้ถ่าย toywars หรอกครับ เล่น Point Blank นี่แหละ <laughs> อวดปืนหน่อย ปืนนี่เทพสุดๆ อยากเล่นนะครับนะ Point Blank นะครับผม ส่วน toywars ก็ยังไม่ทิ้งนะครับ ยังเล่นอยู่นะครับผม วันนี้ก็มา วีมาแวะกับเซิร์ฟนอกครับผมนะ ถ้าใครอยากเล่นก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมนะ ใครอยากเล่นนะครับนะ ถ้าคุณอ่านภาษาอังกฤษออกนะครับนะ ไม่มีหรอกภาษาไทยอ่ะ มีแต่ภาษาอังกฤษ แต่ภาษาอังกฤษก็เหลือเฟือแหละครับผม เอาละครับ ต้องขอลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ในคลิปนะครับผม บาย โชคดีครับผม จะไปกินข้าวแล้วหิว <laughs> Fuck you very much ครับผม บาย